พระอาจารย์คะ จะช่วยให้นักเรียนวัยรุ่นที่เรียนอย่างไม่มีจุดหมาย เห็นความสำคัญของการเรียนได้อย่างไรคะ
เด็กไทยจำนวนไม่น้อย แล้วไม่เฉพาะเด็กไทยเด็กประเทศอื่นในโลกก็ไม่น้อยเหมือนกันคือเรียนไปแค่ว่า พ่อแม่ให้ไปเรียนก็ไปเรียนตามหน้าที่ก็เรียนไปแบบสังกตาย ถ้าอย่างนี้เนี่ยผลการเรียนจะไม่ค่อยดีเพราะเป็นการเรียนแบบเหมือนกับถูกบังคับให้เรียน ตัวเองไม่ได้อยากเรียน มีจังหวะมีโอกาสก็โดดเรียนอะไรไปเลยเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ผลดีคนที่จะทำอะไรได้ผลดีรวมทั้งการเรียนด้วยมันต้องทำแบบ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามี passion คือมีความกระตือรือร้นมีเป้าหมายว่าอยากทำอยากเรียน เพราะเห็นประโยชน์ของมันหัวใจอยู่ตรงนี้นะเพราะเห็นประโยชน์ เช่นถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็เราจะต้องเรียนให้ดีเพื่อที่จะได้คะแนนดีๆสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆและอนาคตจะได้ทำงานดีๆชีวิตมั่นคง มีหน้าที่การงานมีรายได้ที่ดีมีครอบครัวที่ดีในอนาคตเนี่ยมันต้องมี passion ในใจหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกมีความรู้มากๆเนี่ยแล้วก็เก่งๆจะได้ทำให้โลกดีขึ้นเปลี่ยนแปลงชุมชนที่เราอยู่เมืองที่เราอยู่หรือเปลี่ยนแปลงทั้งโลกเลยได้ยังไงบ้างเนี่ย ผู้ใหญ่ทั้งพ่อแม่และครูต้องปลูกฝัง เป้าหมายชีวิตให้กับเขาแล้วทำให้เขาเรียนอย่างมี passion คือมีความกระตือรือร้นเห็นประโยชน์ถ้าอย่างนี้แล้วก็ผลการเรียนมันจะดีขึ้นมาเป็นเท่าๆเลยในเวลาที่ใช้เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นปลูกฝังประโยชน์ให้เขาแล้วก็เอาตัวอย่างคนที่ทำได้ดีประสบความสำเร็จมาเล่า เพื่อให้เด็กเกิด มีไอดอลไง ไอดอลไม่ใช่แค่นักร้องนักเต้นนะไอดอลควรจะเป็นคนที่ทำได้ดีประสบความสำเร็จในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปลูกฝังเรื่องนี้มากเลย ในหมู่บ้านแต่ละแห่งหรือในตำบลแต่ละแห่งในเมืองแต่ละเมือง มีคนในหมู่บ้านนั้นไปทำอะไรประสบความสำเร็จ เช่นว่าไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องเป็นนักแสดงนักกีฬาหรือเป็นนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ จะในด้านใดก็ตาม เขาสร้างอนุสาวรีย์ให้เลยครับ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นว่าโอ้โหคนคนนี้ก็เกิดที่หมู่บ้านเดียวกับเราตำบลเดียวกับเราเมืองเดียวกับเรานะแล้วเขายังทำ ชีวิตเขาเองให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าถ้าเราเอาจริงเราก็มีสิทธิ์จะเป็นได้เหมือนกันสิเขาก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกับเรานี่นา มันสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเกิด passion เลยกระตือรือร้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสำคัญ งั้นของไทยเราเองก็ต้องให้พ่อแม่และครูบาอาจารย์ช่วยกันปลูกฝังสิ่งนี้ให้เพิ่มขึ้นเจริญพร